เครื่อง จัมป์สตาร์ทรถยนต์ แบบฉุกเฉินนะครับแบบประดิษฐ์ที่ผ่านมาก็จะมีปัญหาเรื่องของแบตเตอรี่รถยนต์นะครับที่ รถยนต์ที่มาใช้บริการนะครับเกิดแบตเตอรี่หมดบ่อยทำให้รถยนต์ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ นะครับทำให้เราเนี่ย นะครับเล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับก็เลยได้ประดิษฐ์นะครับ เครื่อง จัมป์แบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยขึ้นมาเพื่อว่า ตอนที่ รถยนต์มีปัญหานะครับเราไม่เราไม่ต้องเสียเวลาไป เรียกรถยนต์จากข้างนอกบางครั้งเนี่ยในการ จัมป์แบตเตอรี่เนี่ย ก็คือบางคนเขาก็ไม่เต็มใจ ในการที่จะจัมป์นะครับเพราะว่าเวลาจัมป์แบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยมันเกิดความเสี่ยงนะครับต่อรถเขาเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ บางคันนะครับจะไม่พก สายพ่วงแบตเลยนะครับไม่มี นะครับทำให้เราต้องเสียเวลาในการหา เครื่องนี้นะครับประดิษฐ์ขึ้นมาโดย ความคิดเราเองนะครับ ก็คือ เราประดิษฐ์จากรถเข็นนะครับรถเข็นผัก นะครับแล้วก็สายพ่วงแบตนะครับสายพ่วงเนี่ยเรา ทำขึ้นมาเองนะครับโดยใช้สายของ เครื่องเชื่อมนะครับที่มีแรงดันสูงนะครับ ทนต่อกระแสสูงๆได้นะครับตัว แบตเตอรี่ของเราเองนะครับมีกระแสไฟ ที่สูงนะครับถึงหนึ่งร้อยแอมป์นะครับสามารถพ่วงได้ ทั้งรถเก๋งรถกระบะและก็รถหกล้อนะครับ แล้วก็มีเครื่อง ไดนาโมนะครับในการชาร์จมันก็จะสามารถ เขียนได้สะดวกนะครับเวลาช่วยเหลือรถนะครับเราก็สามารถเข้าถึงทุกที่ได้เลยนะครับการจัมป์แบตเตอรี่ที่ถูกต้องนะจัมป์ขั้วบวกกับขั้วบวก ขั้วลบนะครับจากแบตเตอรี่ของเราเนี่ยนะครับ มาพ่วงตรงสายกราวเครื่องยนต์นะครับ ผลลัพธ์จาก การ ใช้สามารถช่วยเหลือรถยนต์ของบุคลากร และก็ผู้มารับบริการได้นะครับข้อดีของเครื่องนะครับก็คือสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับเข้าไปได้ทุกซอกทุกมุมออกนอกสถานที่ได้นะครับแล้วก็จะได้ช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับ